ดีครับผมชื่ออะตอม ขอโม้อะไรหน่อยได้ไหม เมื่อคืนนี้ผมเพิ่งจะสุ่มได้ skin ที่โคตรจะ rare มา ง่ายดายมาก มาเช้านี้ผมตั้งใจว่าจะมาอวดสาวๆเรื่อง skin ใหม่ แต่เดี๋ยวก่อนเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ข้าศึกได้เข้ามาบุกแล้ว มาได้เวลาจริงๆ อือหือทำไมไม่ล้างวะ โห กลิ่น โห โอ้โหเหี้ย เอาก็เอาวะ ทำให้มันจบๆไป เชี่ย กดไม่ลงว่ะ ต้องหาอะไรมาปิดไว้ก่อนแล้วว่ะ เอากระดาษมาปิดก่อนก็ได้วะ ทำไงได้วะ ก็มันกดไม่ลง เอากระดาษมาปิดไว้ก่อนแล้วกัน ขอโทษนะเว้ย คนที่มาเข้าต่อ